ต่อไป ท่าน อันนี้เป็นสมณะอยู่ทางใต้เนาะท่านค้ำดินภูมิปูรโณ
กราบนมัสการพระบัญชาอาจารย์ปันเตทุกรูปครับขอโอกาสวุโสครับ เจริญธรรม พวกชาวพุทธหรือพวกเราทุกๆคน ใครไม่เคยมีพ่อมีแม่บ้างเนี่ย ยกมือที่ใครไม่เคยมีพ่อมีแม่บ้าง โอ้โหมีทุกคนเลยนะ ทุกคนมีพ่อมีแม่และหลายๆคนอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ด้วย ใช่ป่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญทาง ชาวพุทธถือว่าเป็นความสำคัญตักบาตรเทโวนี่ สวรรค์ชั้นไหน พระพุทธเจ้าท่านเสด็จลงมาแล้วมาตักบาตรเทโวนี่เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นไหน ดาวดึงส์ ไปโปรดพระพุทธมารดานะ เราเป็นคน มีพ่อมีแม่ เพราะฉะนั้น ความเป็นคนดีที่จะบอกได้และอยู่ในตัวของมันเองก็คือ เป็นผู้ที่ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย การเลี้ยงดูดูแลท่าน จนตลอดชีวิต นะเกิดมาเป็นคนแล้วเราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราเอง เมื่อท่านชราแล้วจนตลอดชีวิต นี่คือคน <coughs> แล้วก็ อาตมา แต่ตัวมาเองนี่ไม่เคยได้เลี้ยงดูพ่อแม่เลยนะ มีแต่เอาอย่างเดียว แต่ท่านก็ เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งคุณพ่อและโยมพ่อโยมแม่ รู้สึกตื่นเต้นเลยความจำมันเลื่อนเลยเนี่ย เป็นผู้ที่เราเป็นคนแล้วเป็นผู้ที่ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อญาติผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนเคารพ ในญาติในวงตระกูลของเราว่าผู้ใหญ่เป็นนิจ ตลอดชีวิตเลยนะ <laughs> แล้วก็เป็นผู้ที่พูดจาสุภาพตลอดชีวิต ฟังให้ดีนะตลอดชีวิตนะ เป็นผู้ที่ไม่พูด ส่อเสียดหรือแยงตะแคงร้อยคนอื่นทะเลาะกัน เข้าใจผิดกันเป็นนิจตลอดชีวิต เป็นผู้ที่ทำทานเสียสละให้ ทั้งแรงกายแรงงานของตนเอง ทรัพย์สินของตนเองตลอดชีวิตด้วย การให้การทานนี่คือการให้เพื่อไม่เอาอะไร แต่ถ้าจะเอาก็เอากิเลสของตัวเองนั่นแหละออก ให้เพื่อเอาสำคัญคือเอากิเลสเราออกนะ กิเลสโลภกิเลสโกรธกิเลสหลงเนี่ย และอีกประการหนึ่งคือเป็นผู้ มีคำสัตย์พูดจาไม่โกหกตลอดชีวิต ข้อหนึ่งอะไรนะ เลี้ยงดูมารดาตอบแทนบุญคุณท่านตลอดชีวิต ข้อสอง อะไร ฮะ อ่อนน้อมถ่อมตนในคนผู้ที่มีตระกูลในตระกูลของเราเป็นนิจ ข้อสามพูดจาสุภาพตลอดชีวิตนะตลอดชีวิตนะ ข้อสี่ ไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิต ข้อห้า อะไรนะ ฮะ ทำทานตลอดชีวิต ข้อที่หก พูดคำสัตย์ตลอดชีวิต ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่7เนี่ย เป็นผู้ที่ไม่โกรธ ไม่มีความโกรธตลอดชีวิตเมื่อโกรธแล้วก็รีบแก้ไข นี่คือทั้งหมดที่พูดมา7ข้อเป็นวัดบทนะ เป็นข้อที่ ปฏิบัติให้เรามีจิตใจสูงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ฉะนั้นตัวเราเองถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ได้ตลอดชีวิตนะ7ข้อที่ว่าเนี่ยวัดบท7เนี่ย การทำให้จิตใจของเราสูง ตะกี้ชั้นอะไรนะที่ว่า ดาวดึงส์นะแต่นี่ความเป็นไปอยู่ชั้นเหมือนกันนะความเป็นพระอินทร์ ในรู้จักพระอินทร์ใช่ไหมทุกคนคงได้ยินพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชเนี่ย นี่คือความเป็น ท้าวสักกะหรือพระอินทร์ ในวัดบทเนี่ยวัดบท7ข้อนี่ทำให้จิตใจสูงขึ้นที่มากล่าวเนี่ย ขอฝากไว้นะเจริญธรรม
สาธุ พระอินทร์ก็คือเทพผู้เป็นใหญ่นะ ถ้าหากว่ามีคุณธรรมอย่างที่ท่านว่า โดยเฉพาะคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วจะต้องรู้จักตอบแทนคุณบิดามารดา ถ้าเกิดมาแล้วไม่รู้จักตอบแทนคุณบิดามารดานั่นไม่ชื่อว่าเป็นคนนะ